สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดเหตุผลที่ไม่มีใครรู้หย่าเพราะอะไรกันแน่ทำเอาหลายคนตกอกตกใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวหลังนักแสดงและพิธีกรสาวโอภัคจีราได้ออกมาประกาศลดสถานะกับสามีเฟียส มธุกรเป็นแค่พี่น้องกันแล้วเพื่อนดาราร่วมวงการและแฟนคลับที่ทราบข่าวต่างก็ตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับโอภัคจีรากันเป็นจำนวนมากด้านมดดำคชาภาได้ออกมาพูดถึงข่าวนี้ว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทของโอตอนนี้โอยังอยู่ที่บ้านนั้นยังเป็นเพื่อนที่ดีทำหน้าที่พ่อและแม่โอจะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วทุกอย่างมันเป็นเรื่องครอบครัวเขาการเลิกกันครั้งนี้ไม่ใช่เลิกกันแบบมองหน้ากันไม่ติดเป็นพ่อแม่ของลูกยังพูดดีกันอยู่ทุกอย่างก่อนจะมีแสนดีโอเกือบไม่รอดถ่ายรายการอยู่ปากเบี้ยวเป็นอ่อนแรงก่อนหน้านี้ลูกไม่มาพอบทลูกจะมาก็มาตอนไม่สบายจนตอนคลอดลูกโอก็หยุดงานเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เป็นนางร้ายเบอร์ต้นๆแต่สามีไม่ให้ทำงานโออยากจะออกมาทำงานเพราะทำงานมาตั้งแต่เด็กๆสามีบอกให้หยุดแล้วทำหน้าที่แม่อย่างเดียวก็เลยขอว่าจะทำตีท้ายครัวรายการเดียวเหมือนนางอยู่ในถ้ำเป็นมนุษย์แม่ก่อนที่จะออกมาประกาศเลิกกันกลายเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันตอนนี้มีกระเป๋าและใครอยากจ้างเล่นละครพร้อมแล้วอยากกลับมาเล่นละครอีกครั้งโอยอมรับว่าชีวิตเปลี่ยนสามีไม่ให้ทำงานให้ดูแลลูกเป็นหลักโอก็เลี้ยงลูกแบบธรรมดาเลี้ยงง่ายๆแต่หลังๆลูกพูดได้มากขึ้นจะมีความคิดเห็นของตัวเองเราก็ต้องฟังเขาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ